นี่ครับพี่น้องโซนนี้ก็จะเป็น โซนอาหารครับ มองนี่ก็จะเป็นโซนไก่ครับ ไก่ง่วงพี่น้องตัวบักใหญ่เลย ครับนี่ครับจะอยู่ที่9ยูโรครับ เป็นหมูครับพี่น้องหมู อันนี้ก็6ยูโรครับ6ยูโรคิดเป็นเงินบ้านเฮาก็สิประมาณ เรทเงิน37 200กว่าบาทครับ พอกินอยู่ เอาไหม เอาปะ ครับพี่น้อง กล่องละบาทครับยูโรหนึ่งนี่ครับ ยูโรหนึ่งครับพี่น้อง โซนนี้จะเป็นโซน ผักครับพี่น้อง นี่ผักที่กินบ้านเฮาครับนี่ โอ้พูดครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ทักทายกับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง เดินทางไปซื้อของครับมื้อนี้อยู่ห้างพุ่นละอยู่ช็อปพุ่นละ กะไปกลับ9กิโลครับพี่น้องย่างไปครับ มากัน4คนครับพี่น้อง นี่ก็ระหว่างเดินทางกะ สิถ่ายบรรยากาศบ้านเมืองให้เบิ่งนะครับนี่ครับเป็นบ้านเมืองเพิ่น ประเทศโปรตุเกสครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ครับ โอ้บ้านหลังนี้อย่างงามเลยพี่น้องเบิ่งไหม โอ้ยมีสวนยอมหน้าบ้านพร้อมครับ อย่างงามเลยครับ พี่น้องเบิ่งครับ มากัน4คนครับ ย่างน้ำกลน <laughs> ไปซื้อของ ครับผู้หนึ่ง เหลียวบ่เห็นฮอดหน้าหรอกครับ <laughs> ผู้หนึ่งบ่เห็นหน้าหรอก หนาวหลาย <laughs> ครับบรรยากาศ การเดินทางของเราวันนี้9 กิโลแม่นบ่
ไปกลับไปครับ
ไปกลับ9 กิโลครับ
5 กิโล
ไปหาซื้อแนวกิน ของกินหมดแล้ว ครับบ้านเมืองเพิ่นก็สิประมาณนี้ล่ะ ถังขยะ
นี่อยู่รถแทงไปอย่างที่มันยังออกกำลังกาย
ออกกำลังกายไปพร้อมครับ
เราบ่อึดจอดเดียวข้างทาง
ทางพุ่นเป็นภูเขาครับพี่น้องพูน มีอยู่4คนครับอยู่แคมป์นี่ อากาศ12 องศา
มัน12 องศา
ตอนนี้12 องศาครับ เฮาก็
ประตูบ้านเขามีกระจกแบบบ้านนี้อ้วนหมดเลย ขอบเสียบ่
เดินทางครับพี่น้อง
บักพริกมาย้ายเก็บไป
อันนี้ก็จะเป็นแปลงผัก
ปล่อยไม่ลง
เพิ่นปลูก
มาถามเสือมเราโลกอีก
โอ้บักพริกพี่น้อง
กินทำแรงเนี่ยคือรอดนี่
เราปลูกเลยมึง
เอาละสองต้นก็เอาละนะ
ขึ้นหาปลูกก็เราเลยพี่
น้ำหมอกหลายพี่น้อง เต็มเลยครับทางผุนเป็นภูเขา เดินทางไปเรื่อยๆครับ ไปทางพูนเหรอพี่น้องหมอกลงอย่างหนาเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวสิพา ย่างชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ จนพุละฮอด ไอ้ห้างพุละครับพี่น้อง อาดน้ำหมอกลงข้างข้างอีหลีครับหนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ย อุ้ยน้ำไหล ไหลออกมาจากเทิงเขาครับเทิงพูนเห็นบ่ครับหมอกหลายๆ ถังขยะ เพิ่นก็สิแยกเป็นอย่างดีครับขยะบ้านเมืองนี้เนาะครับเนาะ อันนี้ทิ้งขวดพลาสติกครับ อันนี้ก็สิเป็นขวดแก้วพี่น้อง สีเขียวขวดแก้ว พวกนี้ก็สิเป็นพวกกระลังพวก กล่องกระดาษครับ ขยะบ้านเพิ่นถือว่าโอเคครับระบบ ถือว่าดีอยู่ครับ บ้านเมืองเพิ่นครับหมอกกระหลายจังซี่แหละพี่น้อง ครับผู้มาน้ำกัน ไปครับพี่น้องเดินทางต่อไป ตอนนี้ก็ เกือบฮอดแล้วครับพี่น้องมาได้ครึ่งทางแล้วครับ ใกล้จะถึงห้างแล้วนะครับเนาะตอนนี้ เราก็เดินทางครับ ข้างถนนเลยครับพี่น้องก็สิมีรั้วกั้นให้จั่งซี้ครับ ทางหนึ่งก็อยู่ทางหลังครับ กำลังมาอยู่ทางพู้น เดินมาก็สิบ่เห็นปานใดดอกครับพี่น้องเพราะว่า ตอนนี้น่ะหมอกมันลงหลายนะครับเนาะก็สิบ่ทันได้เห็น ปานใดนะครับบ่ทันแจ้งออกอยู่ สายธารน้ำข้างล่างครับ เบิ่งครับ ย้ายฮอดพู้นล่ะ คุณครับ ป้ายอิเล็กแลก สีฟ้าๆครับพี่น้องใกล้สิฮอดแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวไปพ้อกันพู้นละ ตอนเข้าไปในห้างพู้นละครับไปซื้อของครับพี่น้อง ฮอดแล้วครับพี่น้องตอนนี้ เข้าถึงแล้วนะครับเรียกแรกนี่ครับ ก็ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งทางในครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็อยู่หน้าห้างแล้วครับ ไปครับพี่น้องข้างในเดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปย่างเบิ่งครับ ว่ามีอิหยัง คือบ้านเฮาบ่นะครับเนาะไปครับ เข้ามาทางในแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็สิพาเขาย่างไปเบิ่งหม้อง ของใช้ไฟฟ้าก่อนครับ ลำโพง ครับเครื่องใช้ไฟฟ้าลำโพง โอ้งามตัวนี้159ยูโรครับเครื่องนี้ นี่เป็นเตารีดครับพี่น้อง ตัวละ79ยู คิดเป็นเงินบ้านเฮาก็สิประมาณตัวละ 2,000 กว่าบาทครับ ประมาณนี้ครับนี่ ทีวีอู้จอใหญ่เลย ปื๊ดพี่น้องเบิ่งครับ249ยูโร ส่วนจอใหญ่นี่ก็299ยูโรครับ 10,000 กว่าบาทครับพี่น้อง เครื่องหนึ่งคิดเป็นเงินบาทเท่าครับ ของกระหลายอย่างครับโดนก็มี ครับ ฟังทางนี้ก็สิเป็นพวก รีโมทโทรทัศน์ หลายสิ่งหลายอย่าง ทางนี้เป็นเตาปิ้งย่างครับ เตาปิ้งย่าง 44 ยูโรอู้มีแต่งามๆเลยพี่น้อง นี่ครับ มีแต่สวยๆเลย 27 ยูโร งามๆเลยครับ ของใส่ก็ หลายอย่างเลยครับคือบ้านเฮาเหรอครับพี่น้อง มีเป็นแผนกแผนกคือกัน เครื่องฉีดน้ำเครื่องล้างรถเหรอครับนี่ พวกอัดฉีดครับ แผนกรองเท้าเกือบบูทครับพี่น้อง แผนกรองเท้าบูท ฝั่งนี้สิเป็นพวก แปรงสีฟันครับพี่น้อง คอลเกต นี่ครับ 2 บาท ตีเป็นเงินบ้านเฮาก็สิประมาณ60 บาทครับกล่องละ60 บาท กับแปรงสีฟันอิหยังก็มีคือกันครับคือบ้านเฮาล่ะ ฝั่งนี้ก็สิเป็นครีม พวกครีมล้างหน้าก็มีครับ พวกการ์นิเย่ ทางนี้ก็จะเป็นพวก
Não querem o mesmo lifestyle, não querem a mesma imagem.
ลูกกลิ้งครับนี่นีเวียมีขายกันครับบ้านนี่3 บาท ขวดละประมาณ120ครับ120 บาทเฮาครับ ประมาณนี้ครับ
Mas ele diz lá, mãe diz, eu vou pagar até 100 euros. Ele não fala.
ไปพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพู้นละทางของกินครับบัดนี้ พวกหมูพวกเนื้อพวกไก่นะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องโซนนี้ก็สิเป็น โซนอาหารครับ หม้องนี้ก็สิเป็นโซนไก่ครับ ไก่งวงพี่น้องตัวบักใหญ่เลย นี่ครับสิอยู่ที่9 ยูโรครับ9 ยูโรก็สิประมาณ ก็สิ300กว่าบาทครับนี่ ไก่งวงเนาะ
อืม
เบิ่งตัวบักใหญ่เลย ครับพี่น้องกระต่ายก็มีครับนี่ โซนนี้ก็สิเป็นโซนไก่ครับ ครับเพิ่นจะเอาแช่ไว้ในตู้แข็งไก่เนาะครับเนาะนี่ครับ ไก่โต ไก่โต ครับ นี่สิสองโตครับพี่น้อง สองโต6 บาท6 บาท 10 เซนต์ กะเอาไว้ไปเฮ็ดกินครับอาหาร สองตัวนี่ก็คิดเป็นเงินบ้านเฮาก็สิตกอยู่ประมาณ200กว่าบาทครับ ทางนี้ก็สิเป็นพวกกึ๋นไก่ เอาบ่ กึ๋นไก่
อืม
ครับพี่น้องกึ๋นไก่ กะ2 ยูโรครับ60 บาทครับบ้านเฮาคิดเป็นเงินบ้านเฮาถุงละ60 บาทครับ กึ๋นไก่พวกของแช่แข็งเอาหนึ่งบ่ ครับได้สองอย่างแล้วครับพี่น้อง
แล้วก็เอาไก่
ไก่ ครับหมู ไก่เอามาแล้ว
ไก่ตัวนะ
เอามาแล้วเอามาแล้ว ไก่ได้มาแล้วเนาะสองตัวครับ เนื้อครับพี่น้อง มันจะเป็นพวกเนื้อ เป็นเนื้อบดครับนี่ 5 ยูโร เนื้อบด สิประมาณ ก็สิประมาณ180ครับนี่ หลายอย่างครับ พาพี่น้องไปเบิ่งหมูครับบัดนี้